กราบเรียนท่านผู้อำนวยการคณะครู วันนี้ผมเด็กชายโยธินบุญเจือและเด็กชายกิตแก้วศรีโพจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่องใฝ่เรียนรู้เมนูที่หนึ่งทับสองจะทำโดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองครับ ปัญหานะครับ จากสถานการณ์ในปัจจุบันทำให้นักเรียนชั้นม หนึ่งทับสองไม่ตั้งใจเรียนและไม่เปิดกล้องในขณะเรียนทำให้คุณครูไม่สามารถรู้ได้ว่านักเรียนชั้นม หนึ่งทับสองกำลังทำอะไรอยู่ เราจึงอยากแก้ไขปัญหานี้ครับ สาเหตุของปัญหานะครับ นักเรียนขาดแรงจูงใจในการเรียน วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนชั้นม หนึ่งทับสองขยันตั้งใจเรียนในห้องเรียน สอง เพื่อให้นักเรียนชั้นม หนึ่งทับสองเปิดกล้องในคาบเรียนทุกวิชาครับ เป้าหมายเชิงปริมาณนะครับ นักเรียนนักเรียนชั้นม หนึ่งทับสองร้อยละร้อยจะตั้งใจเรียนและมีผลการเรียนที่ดีครับ นักเรียนชั้นม หนึ่งทับสองร้อยละเก้าสิบจะเปิดกล้องในคาบเรียนทุกวิชาครับ เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นม หนึ่งทับสองตั้งใจเรียนในห้องเรียน ส่งงานครบทุกวิชา นักเรียนชั้นม หนึ่งทับสองเปิดกล้องในการเรียนทุกวิชาครับ วิธีแก้ปัญหานะครับพวกเราได้พูดคุยกันในคาบต้านทุจริต สอง พวกเราได้วางแผนและดำเนินการตามขั้นตอน สาม พวกเราได้ระบุปัญหาและวิเคราะห์ปัญหาครับ สองจุดสอง ครูที่ปรึกษาได้แนะพวกเราว่าให้พวกเราสำรวจความใฝ่ฝันในการเรียนและเป้าหมายในชีวิตของเพื่อนๆทุกคน สองจุดสาม พวกเราดำเนินการทำตามแผนการครับ สาม พวกเรารายงานผลการดำเนินงานครับ
หลักธรรมที่นักเรียนชั้นม หนึ่งกับสองที่เราใช้นะครับ ก็คืออิทธิบาทสี่หมายถึงฐานเรือหนทางสู่ความสำเร็จ คุณธรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จมีสี่ประการคือ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา คุณธรรมและอัตลักษณ์ของโรงเรียน หนึ่ง ใฝ่เรียนรู้ สอง คือที่คำบ่งชี้เชิงบวก คือขยันตั้งใจเรียนในห้องเรียนครับ วิธีวัดและประเมินผล หนึ่ง วิธีการประเมิน การสังเกต สอง เครื่องมือที่ใช้การประเมิน แบบนักเรียนชั้นม หนึ่ง แบบนักเรียนการส่งงานของนักเรียนชั้นม หนึ่งทับสอง แบบสังเกตการเปิดกล้องของนักเรียนชั้นม หนึ่งทับสอง แบบบันทึกเป้าหมายความใฝ่ฝันในชีวิตของชั้นม หนึ่ง ของนักเรียนชั้นม หนึ่งทับสอง ผลการดำเนินงาน หนึ่ง นักเรียนชั้นม หนึ่งทับสอง ขยันตั้งใจเรียนคิดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นักเรียนอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ขยันตั้งใจเรียน สอง นักเรียนชั้นม หนึ่งทับสอง เปิดกล้องในคาบเรียนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากแรกเปิดกล้องประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มาช่วงหลังแก้ปัญหาการเปิดกล้องมากขึ้นเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดกล้องมากขึ้นที่จากเดิมเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่น้อยกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สรุปผลการดำเนินงาน หนึ่ง นักเรียนชั้นม หนึ่งทับสอง ขยันตั้งใจเรียนมากขึ้น สังเกตได้จากสถิติการเข้าเรียนแต่ละวิชาสูง และและจำนวนงานค้างแต่ละวิชาของนักเรียนชั้นม หนึ่งทับสอง ลดลงคิดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นักเรียนชั้นม หนึ่งทับสอง เปิดกล้องในคาบเรียนมันคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อเสนอแนะหนึ่งเป้าหมายในชีวิตของนักเรียนชั้นม หนึ่งกับสอง ทำให้มีแรงจูงทำให้มีแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ นักเรียนขยันตั้งใจเรียนมากขึ้นสอง การดำเนินโครงงานจะมีส่วนมากที่ยังไม่เปิดกล้อง ซึ่งอาจจะเป็นเพราะกล้องเสียหรือไม่สะดวกในหลายเหตุผลสามการเปิดกล้องในคาบเรียนจำนวนมาก ส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ ทางการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นม หนึ่งทับสองซึ่งเป็นสิ่งที่นักเรียนต้องจะต้องพัฒนาต่อไปในภาคเรียนที่สอง ตัวอย่างการสำรวจเหตุผลการมาเรียนความใฝ่ฝันและเป้าหมายในชีวิตจะและจะทำอะไรถึงจะได้สิ่งนั้นมาของชั้นม หนึ่งทับสอง ผมขอยกตัวอย่างทั้งสามคนนะครับ หนึ่งเด็กชายโยธินบุญเจีย เหตุผลเหตุผลการมาเรียนหนังสือเพื่อผลประโยชน์ของตนเองความความใฝ่ฝันและเป้าหมายชีวิต อยากเป็นโปรแกรมเมอร์ทำอะไรถึงจะได้สิ่งนั้นมาพยายามในการเรียน สองเด็กชายปิรวัฒน์นรพันธ์เจริญ เหตุผลการมาเรียนหนังสือหาความรู้ความใฝ่ฝันและเป้าหมายในชีวิตแพทย์ทำยังไงถึงจะได้สิ่งนั้นมาตั้งใจเรียน เด็กชายสรวิทย์สุดาเดช เหตุผลการมาเรียนหนังสือศึกษาหาความรู้ความใฝ่ฝันและเป้าหมายในชีวิตนักกีฬานักร้องทำยังไงถึงจะได้สิ่งนั้นมาฝึกฝนตนเองและตั้งใจเรียนหาความรู้หมายเหตุนักเรียนมีความใฝ่ฝันและเป้าหมายในชีวิตต่างกัน แต่ทำยังไงถึงจะได้สิ่งนั้นมาเหมือนกันทุกคนคือขยันตั้งใจเรียน นี่คือภาพบรรยากาศการประชุม นะครับ นักเรียนชั้นม หนึ่งกับสองขอบขอบคุณครับ